เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะมาตอบวิธีแก้ปัญหานะครับ ในการที่ทุกลูกค้านะครับ คุณลูกค้าประกอบแล้วโซ่หย่อนนะครับ วิธีการครับผมนี่ อันนี้บาร์โซ่ 6 นิ้วนะครับ ซึ่ง 6 นิ้วนะครับ มันจะเผื่อช่วงเฟืองนะครับ อันนี้จะเผื่อช่วงเฟืองแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวบาร์นะครับจะ 7 นิ้วนะครับ ส่วนตัวโซ่นะครับ จะวัดได้ 9 นิ้วพอดีนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสงสัยคุณลูกค้าลองแนะนำว่าให้คุณลูกค้าลองใส่ก่อนนะครับผม วิธีการครับ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันนะครับ นี่ครับ สามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ คุณลูกค้านะครับที่ใส่แล้วโซ่หย่อนแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะนี่ ให้เห็นเต็มตัวแบบนี้ นี่นะครับ สามารถ ดึงขึ้นมานะครับ แบบนี้ได้เลย หรือถ้าคุณลูกค้าดึงไม่ได้นะครับ จะมีตัวตั้งโซ่อยู่ตรงนี้ จะมีตัวตั้งโซ่อยู่ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าไข ตามเข็มนาฬิกานะครับ ไขหมุนแบบนี้ได้เลย นี่ครับ พอหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวปุ่มตัวนี้นะ ก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับ เป็นการตั้งโซ่นะครับคุณลูกค้า เนี่ยครับ พอเริ่มตึงเราก็เอาใส่ให้มันพอดีนะครับผม พอดีกับตัวบาร์นะ นี่ครับ ใส่แบบนี้ได้เลย แล้วก็ขันให้ตึงอีกหน่อยนะครับ นี่นะครับ พอเริ่มตึงแล้วนะ เราก็จะมาใส่ตัวนี้ครับ ตัวฝาครอบ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็เอาตัวล็อกไว้ได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็มาตั้งโซ่อีกทีหนึ่งครับ ทีนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียบร้อย เป็นการเรียบร้อยครับ โซ่ของเราก็จะตึงแล้วก็ไม่หย่อนนะครับ แล้วก็สามารถใส่แบตแล้วใช้งานได้เลยครับ แบบนี้ครับ